อันนี้เก็บ20คิวให้ดู
Thanks. Spike's here.
ไปมาสไปมา
ไอ้เหี้ยกู eco ลาวครับผม
eco ลาวอะไร eco เราไม่ได้เป็นอย่างนี้
กู eco คนเดียวเนี่ยแหละเห็น
อย่าพี่ออกไปมันเห็น โอเคไปเลยดันได้
Smoke's down.
ไม่มี duelist ฝั่งนี้บ้างเลยเหรอเขาอยากนะเนี่ย
ดันเลยดันเลย
Cutting their vision. Barrier created. Imposter kill.
ระวังท่อนไม้
เอาไม่ดูอันนี้ให้อ่ะ
มอลลี่มันตายวะ
One enemy remaining.
สวย
ล่าสุดอยู่นี่ล่าสุดอยู่ลิงซี
คือว่าสั้นมาก
ลิงซี
Ace, ace.
โอ้โอ้
Last player standing.
อ่ะจะเอสได้ไง
อ๋อ
จะเอสได้ไงถามจริงเถอะ
ทำไมกูไม่ชุบเพื่อนนะเมื่อกี้
เฮ้ย
คุกเข่าอ้าวแล้วมันยืน นิ่งเลยนะ
My smokes can block the enemy's line of sight. Once they're blind, we move.
ว่าแต่
Out of charges.
ว่าแต่ OBS มัน stream ยังไงวะ
เอาแกก็เคย stream อยู่ไม่ใช่เหรอ
กูใช้แต่ Nvidia เฮ้ย
stream หน้าจอดำนัด
ใช่ไงโห ก็พยายามหาวิธีอยู่เนี่ย
เข้ามาเตือนนี่แหละไปละ
จีหน้าจอดำนับคืออะไร
Back soon.
น่าก็จอมันดำไงกูหาไอ้
ไปถึง stream มันดำหรือภาพจอแกดำไปเลย
stream มันดำ
Smoke's down.
อยู่นี่ยิงทะลุได้
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
Face your fear.
เออ
Is killed.
Spike down C.
แป๊บนึงหาวิธีเนี่ย ว่าแต่มันต้นไม้ตอนมึงกดไลค์มึงกดอะไรมั้งไหม
Cutting their vision. Still in sight.
เอาพุท
I have the spike.
Reloading.
หลังอ่ะหลังไอ้สัตว์
Player standing.